สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องป๊าป๊าพากินพาทำนะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับ นั่งดูข่าวสารนะครับ แล้วก็เปิดมาเจอ เอ่อ ข้อความข้อความหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อเงินกู้ฉุกเฉินของธนาคารออมสิน และก็ของธนาคารธกสนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องหรือเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ผมเลยเอามาแนะนำนะครับว่ามันมีเงื่อนไขยังไงนะครับสำหรับเงินกู้ตรงนี้ และก็ใครสามารถกู้ได้บ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันนะครับว่า วิธีการลงทะเบียนเขาลงกันยังไง ใครสามารถลงทะเบียนได้บ้าง วงเงินกู้นะครับ มีเท่าเท่าไหร่ให้บ้างนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับและหลักเกณฑ์นะครับ การลงทะเบียนของสินเชื่อฉุกเฉินนั้น ทางธนาคารออมสินและธกสนะครับ มีวงเงินให้กู้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ จากทั้งสองธนาคารนะครับผม ของครม.นะครับ ตรงนี้เขาออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะเพื่อนๆ จะสามารถถึงจะสามารถทำเรื่องเอ่อกู้สินเชื่อตรงนี้ได้นะครับ และตรงนี้นะครับทั้งสองธนาคารมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นนะครับ อืมปล่อยสินเชื่อตรงนี้นะครับ ผ่านสองธนาคารเขาจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนแบ่งเป็นธนาคารละ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ออมสิน สองหมื่น ล้าน แล้วก็ธกส สองหมื่น ล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของธนาคารแรกกันก่อนเลยนะครับ ธนาคารออมสิน โอเค ธนาคารออมสินตรงนี้นะครับ มีวงเงินให้กู้ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยจะปล่อยกู้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนาะ ใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำเรื่องกู้กับธนาคารออมสินได้ ซึ่งธนาคารนั้นจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆเลย หนึ่งคือ ผู้ประกอบ เอ่อ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนี้มีใครบ้าง อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้านะครับ คนขับรถ เอ่อ แท็กซี่ อ่า ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ภายหลังนะครับ แล้วก็อีก อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ที่มีรายได้ประจำ ผู้ที่มีรายได้ประจำก็อย่างเช่น เอ่อ พนักงานประจำ พนักงานห้างนะครับ พนักงานที่กินเงินเดือนต่างๆ และก็มีผลกระทบต่อเอ่อสภาวะโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ โอเค เราจะมาพูดถึงในส่วนของอาชีพแรกอาชีพอิสระกันก่อน อาชีพอิสระนี้นะครับ ทางออมสินให้กู้ได้ สูงสุดต่อคนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทอ่าอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค แล้วก็ผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึงสองปีนะครับแล้วก็ปลอดชำระเงินกู้หกงวดแรกนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องใช้หลักประกันเลยนะครับก็หมายหมายความว่าอะไรหมายความว่า ผู้ที่มีอาชีพอิสระตรงนี้ก็คือสามารถลงทะเบียนเองทำเองคนเดียวได้ไม่ต้องให้ใครมาค้ำอะไรเงี้ยก็คือลงทะเบียนได้เลยนะครับ แต่ผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องนึงอันนั้นทางสินเชื่อหรือทางธนาคารเขาจะ เอาไป เขาเรียกว่าเอาไปเอาไปเช็คก่อนนะครับก็มีการรอผล นะครับมีการตรวจสอบเนาะคุณสมบัติของผู้ที่จะกู้นะครับสำหรับอาชีพอิสระก็คือต้องมีสัญชาติไทยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนและสามารถติดต่อได้อ่า ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้นะครับไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิดนะครับอาชีพอย่างเช่นอะไรอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถโดยสารคนขับรถแท็กซี่มัคคุเทศก์ อ่าพวกนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่สองเลยคือสินเชื่อสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำ อ่านั่นก็คือพนักงานบริษัทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผู้ที่มีรายได้เงินเดือนจากบริษัทเนาะ ตรงนี้นะครับเขาจะมีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทไม่ใช่ว่าเขาให้ ห้าหมื่น บาทนะครับคือวงเงินให้กู้อนุมัติสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อคนนะครับผมแล้วก็จะมีอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับเป็น flat rate นะครับ ผ่อนชำระนาน ถึงสามปีนะครับ อ่าก็คือการชำระคืนนะครับนานถึงสามปีตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำจะต้องมีคนค้ำประกันนะครับถ้าไม่มีคนค้ำประกันนะครับ คือต้องมีสินทรัพย์มาค้ำประกันด้วยอ่าก็คือจะแตกต่างจากสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระนะครับคนที่มีอาชีพอิสระก็ไม่ต้องค้ำเลยก็คือสามารถ ดำเนินการดำเนินเรื่องคนเดียวได้เลยแต่ว่าผู้ที่มีรายได้ประจำตรงนี้ต้องใช้คนค้ำนะครับหรือสินทรัพย์สินทรัพย์มาค้ำประกัน คุณสมบัติก็คล้ายๆกันนะครับสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนและสามารถติดต่อได้เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำแต่รายได้ลดลง หรือขาดรายได้จากผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับอ่าโอเค อันนี้ก็คือเงื่อนไขและคุณสมบัติของทั้งทั้งสองกลุ่มนะครับเรามาดูวิธีการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนยังไงนะครับวิธีขอกู้สินเชื่อฉุกเฉินจากการจากธนาคารออมสินก่อนนะครับ หนึ่งเลยเราสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปที่ธนาคาร อันนี้เขาเน้นย้ำเลยนะครับว่าไม่ต้องไปที่ธนาคาร ลงผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะครับ หรือวันที่ สิบห้า เมษายนนี้แหละวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาหรือปลายปีเลย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนขอสินเชื่อก็เข้าไปกรอกข้อมูล เข้าไปเว็บไซต์ก่อนนะครับ ของธนาคารออมสินแล้วไปกรอกข้อมูลรายละเอียดตามที่เมนูเขากำหนดนะครับ คลิกลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้านะครับ เลือกเงินกู้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ ผู้ที่อาชีพมีอาชีพอิสระนะครับ กรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ แล้วก็รอรับผลอนุมัติวงเงินติดต่อกลับภายใน ห้า วันนะครับ โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าเขาอนุมัติก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ลูกค้าเลย ผลการพิจารณาสินเชื่อนั้นจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ธนาคารเขากำหนดนะครับทุกคน หากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนนะครับ ก็จะไม่ได้รับการพิจารณานะ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าเลขบัตรประชาชนเราถูกไหม เบอร์เราถูกต้องไหมนะครับ เราต้องรีเช็คดีๆเลยนะครับ ถ้าหลังจาก ห้า วันนะครับ ไม่มีข้อความมา ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ที่ธนาคารเขากำหนดเลยนะครับ โอเค